อุ้ยน้าอ๊อฟครับน้าอ๊อฟโดนแล้วครับ
หนูจวดครับหนูจวด
หนูเหยื่ออะไรครับ
หนูจวดน้ารันครับ
โอ้เลยหนูจวด
เหยื่อหลุดแล้ว
โอ้สุดยอดมากครับ
ปากฉีกครับ หนูจวดน้ารันครับ
ถ่ายรูปนะครับ สุดยอดมากครับนะครับ
เรียบร้อยครับ หนูจวดน้ารันครับหนูจวดน้ารัน หนูจวดน้ารันครับผม เต็มปากเลยนะครับ เห็นไหมครับ เต็มนะครับหนูจวดน้ารันบ้วนตับเลยนะครับ ไม่โดนนะครับ กัดไม่โดนเมื่อกี้ มีตัวครับมีตัว ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ กัดสุดซ้ายเลย แม่นแม่น แม่นแม่น เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ร้อยครับ เรียบร้อยตื้ออยู่นานครับ เรียบร้อยครับ หนูจวดนรันครับหนูจวดนรัน หนูจวดนรันครับผม เต็มปากเลยนะครับ เห็นไหมครับ โห เต็มนะครับหนูจวดนรันอ้วนตับเลยนะครับ เรียบร้อย สงสัยนิดนึงนะครับผมตื้อๆอยู่พักหนึ่งโอ้โห ซัดเลยนะครับ โผรู้เรื่อง ช่อนนาครับผมสวยๆ
อุ้ยน้าอ๊อฟครับน้าอ๊อฟโดนแล้วครับ
หนูจวดครับหนูจวด
หนูเหยื่ออะไรครับ
หนูจวดนรันครับ
โอ้เหลืออยู่ตัวจวด
เกือบหลุดแล้ว
โอ้สุดยอดมากครับ
ปากฉีกครับ หนูจวดนรันครับ
ถ่ายรูปนะครับ สุดยอดมากครับนะครับ
หนูจวดนรัน สุดยอด
ตามแต้มต่อครับตามแต้มต่อครับ อ๋อติดแล้วบ่ โอ้ เอาแม่นป่า
A soldier I will be. An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.